สวัสดีครับนักเรียนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็น หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะครับ เรื่อง โรคทางพันธุกรรม และโรคจากการประกอบอาชีพนะครับ สำหรับตัวชี้วัดนะครับของหน่วยนี้ครับมีอยู่ 2 ข้อนะก็คือ วิเคราะห์ปัจจัยที่มีผลต่อสุขภาพ หรือความรุนแรงของคนไทย และเสนอแนวทางป้องกันนะครับ ส่วนข้อที่2นะครับก็จะเป็นวิเคราะห์สาเหตุ และเสนอแนวทางการป้องกัน การเจ็บป่วยและการตายของคนไทย นะครับ ต่อไปมาดูครับว่าสาระการเรียนรู้ของหน่วยนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือ 1. จะพูดถึงสาเหตุการเจ็บป่วยของคนไทยนะครับ 2. ปัจจัยที่มีผลต่อสุขภาพของคนไทยนะครับ 3. ความเจ็บป่วยจากโรคเนื่องจากความผิดปกติทางพันธุกรรมนะครับ 4. ความเจ็บป่วยจากโรคเนื่องจากการประกอบอาชีพนะครับและสุดท้าย 5 คือแนวทางการป้องกันปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพนะครับ อันดับแรกนะครับเนี่ยครับเรามาดูก่อนว่าสาเหตุการเจ็บป่วยของคนไทยนั้นนะครับ มาจากอะไรบ้างนะครับ ก็คือที่สำคัญเลยคือมาจาก โรคติดต่อและโรคไม่ติดต่อนะครับ มาดูโรคติดต่อนะครับโรคติดต่อก็คือเป็นสาเหตุสำคัญของการเจ็บป่วยการตายของมนุษย์นะครับ และยังเป็นปัญหาทั่วโลกคือโรคเอดส์โรคซาร์นะครับไข้หวัดสายพันธุ์ใหม่นะครับ ซึ่งโรคอย่างเนี้ยอาจจะมันจะคือจะติดต่อกันนะครับในชุมชนที่แออัดนะครับ และเกิด จากการแพร่กระจายของโรคติดต่อต่างๆได้อย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งบ้านเราปัจจุบันนี้ก็คือ มีโรค ไวรัสโคโรนานะครับนะโควิด -19 นะครับที่กำลังระบาดอยู่ในชุมชนบ้านเรา นะครับ ทั่วโลกเลยนะครับ อันนี้คือเป็นโรคติดต่อนะครับ ต่อไปมาดู โรคไม่ติดต่อนะครับ ก็จะมีได้แก่พวกโรคมะเร็งนะครับ เป็นอุบัติเหตุและการเป็นพิษนะครับ ความดันเลือดสูง นะครับโรคหลอดเลือดในสมองนะครับ โรคหัวใจ โรคไตอักเสบนะครับไตพิการอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็การบาดเจ็บจากการฆ่าตัวตายถูกฆ่าและอื่นๆนะครับ แล้วก็โรคเกี่ยวกับตับและตับอ่อนนะครับ อันนี้คือโรคไม่ติดต่อนะครับ ต่อไปมาดูนะครับว่าปัจจัยที่มีผลต่อสุขภาพของคนไทยนะครับมีอะไรบ้างก็คือ 1. สารเคมีอาจได้รับจากอาหารนะครับยารักษาโรคการขนส่งนะครับ 2. การระบาดของโรคติดเชื้อนะครับก็คือจะมีเป็นสภาวะการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมนะครับ ทำให้เกิดการระบาดของเชื้อโรคมากมายนะครับ 3. พฤติกรรมสุขภาพที่ไม่เหมาะสมนะครับและมีความเสี่ยงอันตรายนะครับไม่ดูแลสุขภาพของตนเองนะครับ 4. ปัญหามลพิษนะครับและสิ่งแวดล้อม สภาวะความเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมและวิถีชีวิตนะครับ ทำให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจของมนุษย์นะครับ สุดท้าย 5 คือปัญหาความรุนแรงนะครับซึ่งเกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันอย่างมากมายนะครับ ต่อไปมาเป็นความเจ็บป่วยโรคนะครับเนื่องจากความผิดปกติทางพันธุกรรมนะครับ ก็ โรคนี้คือจะเป็นการถ่ายทอดลักษณะทาง ความผิดปกติจากบรรพบุรุษสู่ลูกหลานนะครับซึ่งโรคหรือความผิดปกติบางชนิดสามารถถ่ายทอดสู่ลูกหลาน ได้นะครับเรียกว่าพันธุกรรมนะครับก็ได้แก่โรคทาลัสซีเมีย โรคดาวน์ซินโดรมนะครับโรคโลหิตจางนะครับโรคผิวหนังต่างๆโรคเบาหวาน โรคหลอดหัวใจนะครับ โรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับ คราวนี้มาดูต่อไปครับความเจ็บป่วยจากโรคเนื่องจากการประกอบอาชีพนะครับ อย่างเช่นจะเป็นอาชีพ เกษตรกรรมนะครับก็คือโรคก็คือจะเป็นโรค พิษจากสารปราบศัตรูพืชนะครับโรคฉี่หนูนะครับ ถ้าเป็นอาชีพอุตสาหกรรมนะครับก็คือโรคพิษจากสารตะกั่ว โรคผิวหนังอักเสบนะครับ ถ้าพิษจากสารตะกั่วก็คือจะเป็นโรคมะเร็งปอดนะครับ โรคผิวหนังอักเสบก็จะเป็นการบาดเจ็บอุบัติเหตุต่างๆในการทำงานนะครับ ส่วนอาชีพวิชากรรมนะครับก็คือโรคซึมเศร้าโรคเครียดนะครับ อันนี้คือเป็นโรคที่เกิดจากการประกอบอาชีพนะครับ ต่อไปนะครับมาดูแนวทางการป้องกันปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพนะครับก็คือ 1. ลดการใช้สารเคมีนะครับ 2. ติดตามเฝ้าระวังการระบาดและปฏิบัติตามคำแนะนำคำเสนอนะครับ 3. ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพให้เหมาะสม 4. ร่วมกัน รณรงค์ดูแลสิ่งแวดล้อมให้สะอาดนะครับและ 5 คือให้หลีกเลี่ยงการเผชิญความเสี่ยงนะครับนะครับสำหรับ เรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับ ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ